พิมพ์นักข่าวสาววัย 28 ปีเปิดกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กของเธอ และเตรียมตัวออกจากบ้านพักเล็กๆ ที่อยู่ในกลางเมืองห่างไกลแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศ เธอได้รับการมอบหมายให้ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีหายตัวของหญิงสาวชื่อเมย์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเมย์เป็นสาววัยรุ่นที่หายตัวไปอย่างลึกลับจากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ และไม่มีใครสามารถหาตัวเธอได้อีกเลย พิมพ์ถึงหมู่บ้านในช่วงบ่ายแก่ๆรถของเธอค่อยๆวิ่งผ่านถนนที่คดเคี้ยว และล้อมรอบด้วยทุ่งนากว้างไกลชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจหรือให้ความสำคัญกับการมาของนักข่าวใหม่ อย่างพิมพ์อาจเพราะพวกเขาคุ้นชินกับการหายตัวของคนในหมู่บ้านที่มักจะไม่ถูกสืบสวน หรือพูดถึงมากนัก พิมพ์เดินเข้าไปยังบ้านของครอบครัวเมธซึ่งตั้งอยู่ในย่านชานเมืองบ้าน หลังนี้ดูเงียบสงบเกินไปไม่มีเสียงพูดคุย จากในบ้านหรือร่องรอยของชีวิตประจำวันเธอเคาะประตูเบาๆ และไม่นานเจ้าของบ้านก็ออกมาเปิดประตูชายวัยกลางคนผู้ซึ่งดูเคร่งขรึม และมีท่าทีกดดัน คุณคือนักข่าวจากกรุงเทพใช่ไหม ชายคนนั้นถามเสียงเบาและระมัดระวัง ใช่ค่ะฉันชื่อพิมพ์ค่ะมาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับการหายตัวไปของเมย์ค่ะ พิมพ์ตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่แน่วแน่ ชายคนนั้นยืนเงียบไปสักพักก่อนที่จะหลบตาและพูดขึ้นว่า ตอนนี้มันไม่เหมาะหรอกค่ะเรื่องนี้มันผ่านไปแล้ว เราไม่อยากพูดถึงอีกแล้ว พิมพ์รู้สึกได้ถึงความผิดปกติในท่าทีของเขาแต่ไม่ยอมแพ้ เข้าใจค่ะแต่พิมพ์คิดว่าความจริงยังคงมีอยู่ และอาจจะช่วยให้เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผย เพื่อให้เมย์ได้กลับบ้านหรืออย่างน้อยก็ให้คนในหมู่บ้านได้รู้ความจริง ชายคนนั้นยังคงนิ่งงันเขามองไปที่รอบๆบ้านเหมือนหาทางหนีก่อนจะพยักหน้าช้าๆ เข้าไปข้างในเถอะเดี๋ยวจะคุยกัน พิมพ์เดินตามชายคนนั้นเข้าไปในบ้านภายในบ้านดูเรียบง่าย แต่มีบรรยากาศหม่นหมองภาพถ่ายของเมย์ในวัยเด็ก ถูกวางไว้บนโต๊ะไม้เก่าๆ พิมพ์นั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามผู้ชายตรงหน้าหญิงสาวสามารถรู้สึกถึงความตึงเครียด ในอากาศได้ เมย์หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ยินข่าวอะไรอีกเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำดีที่สุดแล้ว ชายคนนั้นพูดเสียงต่ำ แต่ทำไมไม่มีใครพูดถึงเมย์อีก ทำไมไม่มีการสืบสวนอะไรเพิ่มเติม พิมพ์ถามด้วยความสงสัย เราไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้ ถ้าคุณรู้จักคนในหมู่บ้าน คุณก็น่าจะเข้าใจว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เขากล่าวเสียงที่เริ่มสั่น พิมพ์รู้สึกว่าเขากำลังปิดบังบางอย่างเธอถามอีกครั้งว่า แต่คุณเคยคิดไหมว่า เมย์อาจจะรู้บางสิ่งที่คนอื่นไม่อยากให้รู้ อาจจะเกี่ยวข้องกับบางสิ่งในหมู่บ้านที่ไม่ได้บอกใคร ทันทีที่คำถามนั้นออกจากปากพิมพ์ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นและพูดว่า เราต้องไปแล้ว เขาเดินไปที่ประตูและเปิดออกทันที พิมพ์รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ในสถานการณ์นี้ ขณะที่เธอเดินออกจากบ้านเธอสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกต้องกับชาวบ้านในหมู่บ้านนี้พวกเขามีท่าทีกลัวและไม่เต็มใจที่จะพูดถึงเหตุการณ์การหายตัวไปของเมพิมพ์ตัดสินใจว่าจะต้องขุดคุ้ยให้ลึกยิ่งขึ้น เพราะเธอเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หลังจากวันนั้นพิมพ์เริ่มสืบค้นเกี่ยวกับเมและชีวิตในหมู่บ้านแห่งนี้ และพบว่าไม่ใช่แค่เมที่หายตัวไปที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์ลึกลับมากมาย ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องเรื่องราวที่ถูกปกปิดมาเนิ่นนานพิมพ์ไม่รู้ว่าเธอกำลังจะเข้าใกล้อะไร แต่มันเริ่มกลายเป็นการสืบสวนที่อาจจะทำให้เธอได้พบกับสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย พิมพ์ใช้เวลาหลายวันในการสัมภาษณ์คนในหมู่บ้าน และทำการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมแต่สิ่งที่เธอพบกลับไม่เป็นไปตามที่คาดคิดบรรยากาศในหมู่บ้านนั้นต่างจากที่เธอเคยเจอในเมืององค์ใหญ่ทุกครั้งที่พิมพ์เดินไปที่บ้านของชาวบ้านหัวหน้าครอบครัวจะไม่ค่อยยินดีที่จะพูดถึงเมหรือแม้แต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอพิมพ์ เริ่มรู้สึกถึงการหลีกเลี่ยงอย่างเห็นได้ชัด หลายครั้งที่เธอไปถามคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับเมพวกเขากลับตอบเพียงสั้นๆว่า มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรพูดถึง หรือมันเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครทำอะไรได้ และเมื่อพิมพ์พยายามถามถึงการหายตัวของเมย์ในรายละเอียดที่มากขึ้นบางคนก็เริ่มส่ายหัวอย่างกลัวๆบางคนก็หายตัวไปจากการสนทนาโดยทันทีพิมพ์รู้สึกถึงความกลัวที่ลอยอยู่ในอากาศ ในที่สุดพิมพ์ไปพบกับซูนีผู้หญิงวัยกลางคนที่เคยรู้จักกับเมย์ในอดีตซูนีเป็นเพื่อนเก่าของแม่เมย์และเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ดูเหมือนจะไม่กลัวที่จะพูดถึงเมย์ คุณพิมพ์ซูนีกล่าวเสียงเบาและกระซิบบางครั้งความจริงมันอาจจะอันตรายเกินไปคุณควรจะระวังตัวให้ดีนะ พิมพ์เงยหน้ามองสุนี อะไรที่มันอันตราย ทำไมทุกคนถึงพยายามปกปิดการหายตัวไปของเมย์มันไม่สมเหตุสมผลเลย สุนีมองไปรอบๆและแน่ใจว่าไม่มีใครฟังอยู่ก่อนจะพูดว่า เมย์ไม่ได้หายไปแค่เพราะเหตุบังเอิญนะเธอรู้บางอย่างที่ไม่ควรจะรู้เธอเข้าไปขุดคุ้ยบางอย่างที่คนในหมู่บ้านไม่อยากให้ใครรับรู้และมันเกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจในหมู่บ้าน พิมพ์มองสุนีด้วยความตกใจหมายความว่าไง คุณกำลังพูดถึงใคร สุนีลังเลอยู่นานก่อนจะถอนหายใจมันเกี่ยวกับครอบครัวผู้ใหญ่บ้านลูกชายของเขา เขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดาและเขามีเรื่องที่ทุกคนในหมู่บ้านกลัว พิมพ์รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจเธอที่เริ่มเชื่อมโยงได้แต่ยังไม่ชัดเจน พอที่จะบอกได้สุนียิ้มให้กับพิมพ์อย่างรู้ทัน ก่อนจะพูดว่า คุณควรหาคำตอบจากเขาเอง แต่คุณต้องระวังตัวให้ดีเพราะมันไม่ใช่แค่การหายตัวไปของเมย์เท่านั้นที่อาจจะไม่เป็นอุบัติเหตุ หลังจากนั้นพิมพ์เดินกลับไทยไปที่บ้านพักของเธอ ด้วยความรู้สึกที่หนักหน่วงหลายคำถาม เริ่มวงเวียนในหัวเธอ และเริ่มเกิดคำถามว่าครอบครัวผู้ใหญ่บ้านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเมย์จริงหรือไม่หรือว่ามีสิ่ง ที่ไม่ควรเปิดเผยซ่อนอยู่ พิมพ์ไม่สามารถทิ้งคดีนี้ไปได้แม้ว่าเธอจะรู้สึกถึงการคุกคาม จากสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้แต่ความอยากรู้และความจริงที่หลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้ทำให้เธอตัดสินใจว่าเธอจะต้องขุดคุ้ยให้ถึงที่สุดแม้จะต้องแลกกับความเสี่ยงที่จะเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจอ ในคืนหนึ่งขณะที่พิมพ์กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องพักมีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เธอไม่ได้ยิน แต่รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง เสียงนั้นบอกให้เธอระวัง อย่าค้นหามากไปบางอย่างที่คุณเจออาจทำให้คุณหายไปเหมือนกับเมย์ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของพิมพ์จนเธอเริ่มรู้สึกว่าความลึกลับนี้กำลังเข้ามาใกล้ตัวเธอมากขึ้นทุกที พิมพ์ไม่ยอมแพ้ต่อการสืบสวนแม้จะรู้สึกถึงความกลัวที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจทุกครั้งที่เธอสืบค้นต่อไปเมื่อสุนีกล่าวถึงครอบครัวผู้ใหญ่บ้าน และลูกชายของเขาพิมพ์เริ่มคิดว่ามีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเมย์และเหตุการณ์ที่ดูเหมือน จะถูกปกปิดไว้ตลอดมา เธอเริ่มสืบหาเบาะแสจากคนในหมู่บ้านคนอื่นๆ และเข้าไปค้นหาข้อมูลในที่ต่างๆ เช่นห้องสมุดท้องถิ่น และสำนักงานของผู้ใหญ่บ้านแต่กลับพบว่าข้อมูลส่วนใหญ่ถูกลบหรือไม่สมบูรณ์พิมพ์ เริ่มรู้สึกถึงการต่อต้านอย่างรุนแรงจากผู้คนในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่พยายามจะปิดบัง หรือการหลบหลีกเมื่อเธอถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวผู้ใหญ่บ้าน ในวันหนึ่งพิมพ์ได้รับข้อความจากแหล่งข่าวลึกลับผ่านทางโทรศัพท์มือถือข้อความนั้น ไม่มีชื่อผู้ส่งแต่บอกให้เธอไปที่ป่าเก่า ใกล้หมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนพิมพ์ไม่ลังเลและตัดสินใจที่จะตามคำแนะนำนี้เธอขับรถไปยังจุดที่ระบุในข้อความและจอดรถที่ขอบป่า ป่าแห่งนี้มีความมืดมิดและดูเหมือนจะถูกหลงลืมไปนานแล้ว พิมพ์เดินเข้าไปในป่าอย่างระมัดระวังสายตาของเธอจับจ้องไปที่พื้นดิน พยายามหาสัญญาณใดๆ ที่อาจจะนำเธอไปสู่คำตอบเมื่อเธอเดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น สิ่งที่เธอพบกลับทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น มีร่างคนที่ถูกฝังอยู่ในดิน แต่ไม่ใช่แค่ร่างเดียว พิมพ์พบศพของผู้หญิงหลายคนที่ดูเหมือนจะถูกฝังในหลุมที่ตื้นๆข้างๆกันเธอถอย หลังอย่างตกใจ และรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายภาพและบันทึกข้อมูลทั้งหมด แต่ในทันใดนั้นความเงียบในป่ากลับถูกทำลายด้วยเสียงที่แปลกประหลาด เธอกำลังจะไปถึงแล้ว เสียงแหบพร่าดังมาจากมุมหนึ่งของป่าเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งแต่ก็ไม่ชัดเจน พิมพ์ยืนอึ้งไปในชั่วขณะหนึ่งขนลุกทั่วตัวแต่เธอก็ไม่ยอมย่ำถอย หลังเธอเดินไปข้างหน้า และพบว่าในหลุมฝังศพเหล่านั้นมีรอยเท้าที่แปลกประหลาดบางอย่างบนพื้นดินรอยเท้านั้นดูเหมือนจะทิ้งร่องรอยที่ไม่เหมือนกับมนุษย์รอยเท้าสั่นสะท้านในหัวใจของพิมพ์จนทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีสิ่งอื่นที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ทันใดนั้นพิมพ์ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในอากาศ มันไม่ใช่แค่ลูกชายผู้ใหญ่บ้านที่คุณต้องระวัง เสียงนั้นดังขึ้นอย่างชัดเจนในหูเธอ พิมพ์หันไปตามเสียงและพบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นแต่เธอก็รู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่มองไม่เห็นมันเหมือนกับมีวิญญาณของเหยื่อที่ถูกฆ่าไปพร้อมกับความเจ็บปวดที่ยังคงวงเวียนในป่าแห่งนี้ ในขณะที่พิมพ์เริ่มจะถอยกลับเธอสังเกตเห็นภาพแปลกๆที่อยู่ในกล้องถ่ายรูปของเธอภาพที่ดูเหมือน จะมีบางสิ่งปรากฏอยู่ในเงามืดความชัดเจนของภาพไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรแต่สิ่งที่พิมพ์เห็นคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดซึ่งมาจากใบหน้าของผู้หญิงที่ถูกฆ่า พิมพ์รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดากำลังเกิดขึ้นเธอรีบวิ่งออกจากป่าโดยที่ยังไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่พบเจอได้ทั้งหมดแต่ภาพของวิญญาณและเสียงกระซิบนั้นยังคงตามหลอกหลอนเธอในคืนที่เธอกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เธอค้นพบในวันนี้ทำให้เธอเริ่มเข้าใจบางสิ่งว่า เหตุการณ์การหายตัวไปของเมย์อาจจะไม่ใช่แค่การหายไปตามธรรมชาติ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความลับมืดมิดที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวผู้ใหญ่บ้าน และการปกปิดสิ่งที่พวกเขาทำกับผู้หญิงเหล่านี้ พิมพ์นั่งนิ่งอยู่ในห้องพักของเธอในหมู่บ้านท่ามกลางความเงียบสงัด หลังจากที่เธอกลับมาจากป่าเก่าภาพของศพที่ถูกฝังในหลุมตื้นๆยังคงติดตาและเสียงกระซิบแปลกๆยังคงดังก้องอยู่ในหูเธอพยายามจะรวบรวมสติแต่ความกลัวและความสงสัยที่เพิ่มขึ้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถหลบหนีได้ พิมพ์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อตรวจสอบภาพที่เธอถ่ายในป่ารอยเท้าที่แปลกประหลาดและภาพที่ดูเหมือน จะมีบางสิ่งปรากฏในเงามือดัดทำให้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเมื่อเธอลองซูมเข้าไปในภาพที่ดูเหมือนจะเป็นรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้นภาพที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เงาในภาพกลับปรากฏเป็นใบหน้าของเมย์ซึ่งดูเหมือนกำลังร้องขอให้เธอช่วยเหลือ เสียงกระซิบที่เธอได้ยินในป่าก็ดังขึ้นอีกครั้งมันยังไม่จบ เธอยังไม่รู้ทุกสิ่ง พิมพ์รีบลุกขึ้นจากเก้าอี้และไปที่กระเป๋าเก็บเอกสารของเธอ เธอนำแผนที่เก่าๆที่เธอขอจากสุนีออกมาดูมัน เป็นแผนที่ที่ระบุจุดที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเมจุดที่มีชื่อสถานที่ในหมู่บ้าน ที่ไม่มีใครเคยพูดถึงพิมพ์ลองเชื่อมโยงข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์และข้อมูลที่เธอค้นพบในป่ากับแผนที่นั้น ทันใดนั้นเธอก็คิดออก หนึ่งในจุดที่ระบุในแผนที่นั้น อยู่ใกล้ๆกับที่ที่พิมพ์พบหลุมฝังศพในป่าและนั่นทำให้เธอเริ่มสงสัยว่า อาจจะมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสถานที่นี้เธอตัดสินใจที่จะไปที่จุดนี้ในคืนเดียวกัน เมื่อพิมพ์ไปถึงจุดหมายในตอนกลางคืนสถานที่นั้น คือบริเวณหลังบ้านของผู้ใหญ่บ้านที่ดูเหมือน จะไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็นมาก่อนมีรั้วสูงปกคลุมพื้นที่ ไม่มีใครเห็นเธอขับรถมาถึงที่นี่ พิมพ์เดินเข้าไปใกล้ๆและใช้ไฟฉายส่องไปที่พื้นเธอเริ่มพบร่องรอยบางอย่างที่ดูเหมือน จะเป็นรอยเท้าที่เดินไปในทิศทางเดียวกับที่เธอเห็นในภาพก่อนหน้านี้รอยเท้าที่ยังไม่หายไปรอยที่ถูกฝังลึกในดินมานานหลายปี พิมพ์เดินตามรอยเท้าไปจนถึงท้ายบ้าน และพบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น รอยเท้าที่นำไปสู่พื้นดิน ที่ดูแปลกประหลาดราวกับมีบางสิ่งถูกฝังไว้ใต้ดิน ที่นั่นเธอก้มลง และเริ่มขุดดิน ด้วยมือเปล่ารู้สึกถึงความเย็นเยือกจากดินที่ลึกลงไป ทันใดนั้นเธอเจอกับกล่องไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะถูกฝังมาเป็นเวลานานพิมพ์รีบเปิดกล่อง และพบกับเอกสารเก่าๆจำนวนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นบันทึกบางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้หญิงในหมู่บ้านข้อมูลในเอกสารเหล่านี้ ไม่ได้มีแค่ชื่อเมย์แต่ยังมีชื่อของเหยื่อคนอื่นๆ ที่หายไปในอดีต พิมพ์หยิบเอกสารขึ้นมาอ่านและพบว่าเป็นการบันทึกที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับผู้หญิงที่หายไปทั้งหมด และบางข้อมูลก็เริ่มเชื่อมโยงกับการกระทำของลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเคยมีประวัติการล่วงละเมิดทางเพศ และการคุมขังผู้หญิงในสถานที่ลับในหมู่บ้านบันทึกเหล่านี้เผยให้เห็นว่าผู้หญิงหลายคนถูกฆ่าหรือหายไปหลังจากที่พวกเขาค้นพบสิ่งที่ไม่ควรจะรู้ พิมพ์รีบถ่ายภาพเอกสารเหล่านั้นไว้ก่อนจะรีบเก็บกล่องไม้ และกลับออกมาจากที่นั้น ในทันทีแต่ในขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับไปที่รถเสียงกระซิบที่เธอได้ยินในป่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันดังชัดเจนและเป็นเสียงของเมย์ช่วยพวกเราพิมพ์อย่าให้มันจบแบบนี้ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของพิมพ์ พิมพ์รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับวิญญาณของเมย์กำลังมองดูเธอจากที่ไหนสักแห่งเธอเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวด และความต้องการที่จะเปิดเผยความจริงที่น่าสยดสยองนี้ ก่อนที่พิมพ์จะสามารถกลับไปที่รถได้เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังตามหลังเธอมาในความมืด พิมพ์เดินก้าวเร็วขึ้นขาเธอสั่น ด้วยความกลัวเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า ดังมาจากด้านหลังแต่เธอไม่กล้าหันหลังกลับไปมองเธอรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนรน และความรู้สึกเหมือนถูกตามล่าแม้เธอจะพยายามเดินอย่างมั่นคงความกลัวที่อยู่ในใจกลับเริ่มลุกลามไปทั่วร่างกายจนแทบหยุดหายใจ เสียงฝีเท้านั้นยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเธอรู้สึกว่าไม่สามารถหลบหนีได้พิมพ์หยุดยืน และหันไปมองด้วยความตกใจสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ในความมืดร่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแต่พิมพ์รู้สึกได้ถึงความเย็นจากมันเหมือนวิญญาณที่ตามเธอมานาน พิมพ์เสียงของเมดังขึ้นอย่างชัดเจนในอากาศ พิมพ์ขนลุกจนทั่วตัวไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เธอได้ยินแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่ได้หลอนหรือคิดไปเอง เสียงนั้นคือเสียงของเมวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี้เพื่อเปิดเผยความจริง เมพิมพ์ถามเสียงสั่นๆ วิญญาณของเมปรากฏขึ้นในความมืดใบหน้าของเธอซีดเซียว และดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน มันยังไม่จบลูกชายผู้ใหญ่บ้าน เขาคือคนที่ทำลายชีวิตพวกเราเขาจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต้องเงียบไป พิมพ์แทบไม่เชื่อในสิ่งที่เธอได้ยินแต่ความจริงเริ่มเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น เมื่อวิญญาณของเมย์พูดต่อไป เขาจะฆ่าคุณถ้าคุณรู้เกินไปเขาไม่อยากให้ใครรู้ถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในที่นี้ เขาฆ่าพวกเราเพื่อปิดปากทุกคน พิมพ์รู้สึกถึงแรงกดดันจากสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ภาพที่เมย์พูดถึงเรื่องการปกปิดในหมู่บ้าน เริ่มสะท้อนในหัวของเธอ ความจริงที่เมย์เผยให้เห็นคือการฆาตกรรมที่ถูกซ่อนเร้น และวิญญาณเหล่านี้กำลังพยายามที่จะเปิดเผยความจริง คุณต้องหยุดมัน พิมพ์คุณต้องเปิดเผยสิ่งที่พวกเขาทำ เสียงของเมย์กระซิบอย่างอ่อนแรง พิมพ์รู้สึกถึงความหนักใจที่เริ่มกดดันเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งนี้ได้อีกต่อไปคำถามที่เกิดขึ้นในใจเธอคือ เธอจะทำอย่างไรต่อไป เธอจะสามารถเปิดเผยความจริงได้หรือไม่ และเธอจะต้องเผชิญกับอันตรายที่มาจากผู้ใหญ่บ้านและลูกชายของเขาอย่างไร พิมพ์เดินถอยหลังไปที่รถของเธอแม้จะรู้สึกถึงสายตาของวิญญาณที่เฝ้ามองตามเธอเริ่มคิดถึงวิธีที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดที่เธอค้นพบไปเปิดเผยให้โลกได้รู้ เมื่อพิมพ์ขับรถกลับไปยังที่พักของเธอความคิดในหัวเธอเริ่มเป็นระเบียบขึ้น ตอนนี้เธอมีหลักฐานทั้งหมดเอกสารในกล่องไม้ที่เธอค้นพบในป่าและข้อมูลที่เชื่อมโยงกับลูกชายผู้ใหญ่บ้านพิมพ์รู้ว่าเธอต้องทำบางอย่างเพื่อให้ความจริงได้รับการเปิดเผย ทันใดนั้นเองโทรศัพท์มือถือของพิมพ์ก็สั่นพิมพ์หยิบขึ้นมาดูเป็นข้อความจากแหล่งข่าวลึกลับที่เคยติดต่อเธอมาก่อน มันเร็วเกินไปอย่าไปเปิดเผยมันตอนนี้หรือเธอจะเป็นคนถัดไปที่หายไป พิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจ ไม่เธอกล่าวเบาๆกับตัวเอง ถึงเวลาที่จะต้องทำให้มันจบทุกคนต้องรู้ พิมพ์มองไปที่ภาพของเมย์ในโทรศัพท์ของเธอภาพที่ดูเหมือนจะส่งข้อความจากโลกวิญญาณมายังเธอและพิมพ์รู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงนี้ได้อีกต่อไป คืนนี้เองพิมพ์จะเดินหน้าสู่การเปิดเผยความจริง และในทุกๆก้าวที่เธอทำเธอก็รู้ว่าเธอกำลังท้าทายความมืดที่ปกคลุมหมู่บ้านนี้ไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพิมพ์ก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง ที่จะทำให้ทุกคนในหมู่บ้าน ต้องรับรู้ถึงความโหดร้ายที่ถูกซ่อนเอาไว้